สุดในโลก เป็นยาเป็นแสงสว่างในโลก พระอาทิตย์สว่างในเวลากลางวัน พระจันทร์สว่างในเวลากลางคืน แสงสว่าง แห่งปัญญา สว่างทั้งกลางวันทั้งกลางคืน สว่างตา ด้วยแสงไฟ สว่างใจด้วยแสงธรรม สว่างตาเห็นหนทางไป สว่างใจ เห็นบาปบุญที่ตนทำ พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งปัญญา ไม่ใช่ศาสนาแห่งความเชื่อ ไม่ใช่ศาสนาเพียงแค่การให้ทานหรือพิธีกรรม แต่การลงมือทำการเจริญภาวนา เจริญปัญญา อันนี้เป็นสิ่งที่บูชาที่พระเจ้าทรงสรรเสริญ มีอามิสบูชา บูชาด้วยวัตถุข้าวของข้าวผ้ายาบ้าน อาหารที่อยู่ที่อาศัยยารักษาโรคต่างๆมาน้อมถวายสร้างโบสถ์สร้างศาลา สร้างวิหารลานเจดีย์ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นประโยชน์แหละ แต่ว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์มากกว่านั้นที่พระเจ้าทรงสรรเสริญ ก็คือการปฏิบัติบูชา เป็นผู้ที่ สมาทานรักษาศีล แม้จะให้ทานก็ให้ด้วยปัญญา เราเจริญจิตตภาวนา อย่างนี้พระศาสดาทรงสรรเสริญทรงยกย่อง ว่าดีกว่าการให้ข้าวของ การปฏิบัติบูชาเป็นไปเพื่อความมั่นคง ของพระพุทธศาสนา เป็นไปเพื่อความก้าวหน้า แห่งพระธรรมวินัย และใครๆมาประพฤติปฏิบัติ ก็จะเกิดปัญญาเกิดศรัทธาเกิดความมั่นคงมั่นใจ เพราะฉะนั้นการเจริญกรรมฐานภาวนาดูลมหายใจ หรือดูร่างกาย ตั้งแต่ศีรษะ ที่อยู่ด้านบน พินิจพิจารณา เกศา คือผมทั้งหลาย ผมทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล รวมเป็นของเน่าเปื่อย เป็นสิ่งสกปรก ไม่งามในรูปร่างสันฐาน โลมาเล็บทั้งหลาย ทั้งเล็บตนเล็บผู้อื่นเป็นของสกปรก เป็นสิ่งที่ไม่สะอาด สุดท้ายดับแตกสลายไป ทันตาฟันทั้งหลาย ที่อยู่ในปากของเรา มันมาทีหลัง เหงือกแต่ไปก่อนมาทีหลังลิ้น ที่เป็นคู่กัดกัน แต่ด้วยความแข็งของมัน มันจึงไปก่อน ไม่แน่ไม่นอน พินิจพิจารณาแม้สังขารร่างกายชีวิตนี้ก็เช่นนั้น อยู่ได้ไม่นาน ไม่ทนทานเท่าอิฐก้อนหนึ่ง อิฐก้อนหนึ่งหินก้อนหนึ่งอาจจะอยู่เป็นพันปีหมื่นปี แต่ชีวิตนี้น้อยนัก อยู่ไม่เกินร้อยถึงจะเกินก็น้อยนัก ย่อมแตกสลายไปดับไปสิ้นไปเสื่อมไป คือสังขารร่างกายของเราเป็นเช่นนั้น พิจารณาตั้งแต่ศีรษะลงมา ไม่นานที่ผมเคยดกดำ ก็จะเปลี่ยนสีไป ถ้าเธอกับความเข้าใจเราจะได้คลายความยึดมั่น จะมีประโยชน์อะไรเมื่อได้คลายความยึดมั่นได้ มันจะทุกข์น้อยลงปล่อยวางได้เร็วขึ้น วางลงปลงตกไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรกับใคร ไม่ลดตัว ไม่ลดคุณธรรม ไปเพื่อชัยชนะเพื่อกิเลสตัณหาราคะ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกับใครช่างมันแล้วกันไป อย่าได้มีเวรมีภัย ให้อภัยแล้วเด้อ เนี่ยมันก็จะเกิดความชุ่มเย็นในจิตในใจเรา โลกทั้งหลายก็เกิดความชุ่มเย็นเพราะคนไม่แก้คืนไม่แก้แค้น ไม่เอาคืน หยิบยื่นแบ่งปัน เอื้อเฟื้อเจือจาน พูดจาอ่อนหวานขานเพราะก้าวขานสนอโสด ทำประโยชน์ทนทั่ว วางตัวเหมาะสม คุณธรรมมันเกิดอยู่ในจิตในใจไปที่ไหนก็เป็นที่รัก เรียกว่าสังคหวัตถุสี่ทำให้เกิดเป็นที่รัก เอื้อเฟื้อเจือจานแบ่งปันยื่นให้หยิบให้ มีน้ำใจ บางคนหวงแม้แต่คำพูดดีๆก็ยังไม่ให้กัน แม้แต่ให้คำหลายๆใส่ลายป้ายสี เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่ผู้อื่นแช่งชักหักกระดูก ให้มันไปทุกข์ให้มันไปลงนรก ปากตัวเองพูด คำดีๆก็ยังไม่แบ่งให้กันไม่แบ่งปัน อย่าว่าจะให้สิ่งของเลยหวง ให้ไม่ลง เสียดาย เพราะนั้น ผู้มีคุณธรรมจึงอยู่ที่ไหน ใจเป็นสุข คนมีคุณธรรมอยู่ที่ไหนก็ไม่วุ่นวาย ท่านมาเราดีใจท่านจากไปเราคิดถึง เป็นผู้มีศีลมีธรรมเมื่อ10 ปีที่แล้วมาโอ้ พูดจาอ่อนหวานการเพราะมีน้ำจิตน้ำใจ อ่อนน้อมถ่อมกาย พฤติกรรมต่างๆน่าเคารพน่ากราบน่าไหว้น่าให้ เป็นตัวอย่าง นี่คือคนมีคุณธรรมไม่ว่าจะเป็นพระก็ตามเป็นเณรก็ตามเป็นโยมก็ตามเป็นผู้มีคุณธรรม เป็นผู้ประเสริฐ คือจะเรียกว่าเป็นพระสงฆ์สาวกไม่ใช่ว่าพระสงฆ์นุ่งเหลืองห่มเหลืองอย่างเดียว เป็นผู้ปฏิบัติตรงปฏิบัติชอบเป็นผู้ที่ควรกราบควรไหว้ควรบูชา ควรทำอัญชลี พระซื่อตรงต่อศีลต่อธรรมต่อวินัย ซื่อตรงต่อคุณงามความดี เรียกว่าพระโสดาบันทั้งที่เป็นฆราวาส นางวิสาขามีลูกถึง20 คนก็เรียกโสดาบัน อนาถาก็มีลูก4 คนนั่นก็โสดาบัน นั่นเป็นพระเป็นได้ด้วยใจ พระสกิทาคามีพระอนาคามียังอยู่ในเพศฆราวาสได้ แต่อนาคามีจะไม่มีครอบครัวจะไม่แต่งงานจะอยู่กันดังพรหม มาล้มหายตายจากก็ไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว อนาคามีจะไปสุทธาวาส สุทธาวาส5แล้วก็วางตัวเหมาะสม ทำประโยชน์ท่วนทั่ววางตัวเหมาะสม เหมาะสมภาวะฐานะเป็นผู้รู้หน้าที่ หลวงพ่อพุทธทาสว่าการปฏิบัติธรรมคือการทำหน้าที่ ทำหน้าที่อย่างถูกต้องไม่บกพร่องต่อหน้าที่ นั่นคือ การปฏิบัติธรรม มีหน้าที่พระก็ทำอย่างพระมีหน้าที่โยมก็ทำอย่างโยมมีหน้าที่พ่อแม่ ก็ทำหน้าที่ของพ่อของแม่ ของครูบาอาจารย์ นั่นทำหน้าที่ เรียกว่าการปฏิบัติธรรมคือการทำหน้าที่แม้แต่ทำหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ ท่านจึงออกหนังสือมาคู่มือมนุษย์ เพราะมนุษย์ไม่รู้หน้าที่ของตัวเอง ไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตอย่างไร พัดลมเอามาใช้ก็มีคู่มือ รถจะมาใช้ก็มีคู่มือโทรศัพท์ มีคู่มือการใช้มีฟังก์ชันต่างๆแต่มนุษย์ใช้ชีวิตไม่เป็น หลวงพ่อพุทธทาสเขียนคู่มือมนุษย์ พวกมึงใช้ชีวิตไม่เป็น ใช้ความเป็นมนุษย์ไม่เป็นเขียนคู่มือออกมาให้ใช้ชีวิต แต่พูดภาษาจีนมันอาจจะกระอักเลือดนะ นี่คือการปฏิบัติธรรมกับการทำหน้าที่ หลวงพ่อประยุทธ์ว่าการปฏิบัติธรรม คือนำธรรมมาปฏิบัติ มันก็ง่ายดีเลย ปฏิบัติธรรมคือนำธรรมมาปฏิบัติ เมื่อเราปฏิบัติธรรม ธรรมก็จะดูแลเราปฏิบัติดูแลเราสมควรแก่ธรรม เพราะฉะนั้นเราก็ทำหน้าที่แล้วก็ปฏิบัติธรรม หลายรูปหลายทางหน้าที่คือธรรมชาติ ธรรมชาติของคนธรรมชาติของสัตว์ธรรมชาติของ สัตว์สาวาสิ่ง ธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น ทำไมช้างตัวใหญ่โอ้ธรรมชาติมัน ทำไมยุงต้องมากัดกินด้วยธรรมชาติมัน มันก็ทำหน้าที่มันตามธรรมชาติ ปกติธรรมชาติของจิต ใสสะอาด ปราศจากสิ่งเศร้าหมอง จะไม่ใช่เป็นพระอรหันต์นะแต่ว่าไม่มีสิ่ง เศร้าหมองคุม เหมือนกระจกที่สะอาด ใส จิตใจก็เช่นนั้น แต่ยังมีความโลภความโกรธความหลงมา กวนเมื่อไหร่มันก็ขึ้น นะมาเจอสิ่งกระทบทางหูทางตาทางจมูกลิ้น มันกวนขึ้นมาเกิดโทสะมันด่ากูมา10 ปีที่แล้ววันนี้แหละ ช่วงนี้แหละ บางคนถึงก็ลงทุนจดเอาไว้เลยมันด่ากูอย่างนี้วันนี้ ภาษาภาวหีนะภาคียสัญญาสัญญา อันเลว สัญญาดีจำไม่ได้จำได้แต่สัญญาร้าย บันทึกแต่สิ่งเลวร้ายในจิตในใจ ก็เลยเป็นคนใจร้ายเป็นคนใจดำ สมควรแก่เวลา เราธรรมะไปทำให้จิตใจผ่องใสใจขาวใจสะอาดใจบริสุทธิ์ เป็นชาวพุทธสมกับความเป็นมนุษย์ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุ ปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มาตาปิตุคุณัง อังวันทา มิ กโร อุปัชฌายาจาริยคุณัง อังวันทา มิ
ครับ ทำเลย หลังแข็งเนี่ย ลงนะ เป็นหลังกุ้ง หลังอูฐ
ไม่ใครในห้องน้ำ ไม่ใครในห้องน้ำ
อะไร ใครอยู่ในห้องน้ำ
เห็นเป็นใครในห้องน้ำเดี๋ยวไปเจอแล้วเอาออกมาเรียบร้อย
อ๋อ